โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งมอบอีกหนึ่งคันแล้วนะครับสำหรับ CarX ของเราเนอะวันนี้เราอยากสัมภาษณ์พี่เขามากๆเลยนะครับผมผมอยากทราบจริงๆว่าทำไมพี่เขาถึงสนใจรถ CarX เรานะครับผมสวัสดีครับอันนี้พี่อะไรนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ อรัญญรัตน์โพธิ์ทองครับ
อ่ะพี่ชื่อเล่นอะไรนะฮะ
ช่างอ้อครับ
ช่างอ้อเนาะอ๋อพี่อ้อนะครับผมผมถามนิดนึงทำไมพี่อ้อถึงสนใจ
ครับ ครับ
CarX เราครับ
อ๋อเรา ครั้งแรกเราตั้งใจจะซื้อรถ
ครับผม
อ่าที่มันไม่ใช่รถเก๋งไงอ่าก็เลยเราเปิดประเด็นมาก่อนว่า
อ๋อ อยากได้เป็นรถครอบครัว
อ่ารถครอบครัวอะไรเงี้ยก็เปิดเข้าไปหา
หาในในในเพจ
อ่า อ่าในเพจนะครับ
อ๋อก็เจอเรา
ไปเจอของ CarX
ครับ อื
CarX
ม
แต่จริงมาเจอหลายบริษัทแหละแต่ว่าเออดูข้อเสนอของ
ครับผม
CarX แล้ว
ดีที่สุด
มัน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 ดูดีกว่า
ดูดีกว่า
อ่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
อ๋อ
ตัดสินใจติดต่อไปติดต่อ
อืมอันนี้อันนี้พี่อ้อชอบตรงไหนฮะรับประกันตัวรถ
อ่าพวกพวกรับประกันตัวรถอะไรพวกเนี้ยแหละครับแล้วก็
อืม
แล้วก็แบบว่า เราเราไปติดต่อที่ที่บริษัทแล้วเนี่ยอ่า
ครับผม
ได้ได้เจรจาพูดคุยอะไรเขาแล้วแหละเออเราก็แบบว่า
อ่า
เออทาง เซลล์ทาง
ครับ
คณะของ
ทางเอ็ก
ไอเอ็ก คาเอ็กเนี่ยก็ก็
ครับ
แนะนำอะไรเราต่างๆแล้วก็บอก
อ๋อแนะนำดีเนอะ
เออแล้วก็เราก็ไปเลือกรถ
โอเค
เลือกรถก็คือว่ารถที่แบบว่าสภาพเดิมก่อน
ครับอื
อ่าสภาพเดิมเขาก็จะให้เห็นว่า
ม ที่ ดูว่าสภาพเดิมที่สุด
อ่าว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยสภาพเดิม
อ่า ครับผม
เรารับได้แค่ไหนยังไงอ่า
อ่า ครับผม
ก็เรารับได้เขาเขาบอกเขาก็จะไปทำให้ใหม่เหมือนอย่างอีกคันที่ทำไปแล้ว
อ๋อ
คือคือคือทำลักษณะเหมือนกันคือ
ก็คือรับปากพี่ว่าจะทำให้ก็ทำให้จริงถูกไหม
ครับอ่าคือคือไปขัดทำสีอะไรเงี้ยที่มันอันนั้นเขาก็ไปทำให้มันดูดีอ่ะเขาบอก
อ่า อืม
ยางเยิงอะไรเปลี่ยนให้อะไรครับครับ
เปลี่ยนให้หมดเลย อ๋อโอเคผมถามนิดนึงปัจจุบันพี่อ้ออายุเท่าไหร่ฮะ
หกสิบสอง
หกสิบสองผมถามนิดนึงว่ามีความกังวลไหมตอนแรกที่จะจัดไฟแนนซ์
ไม่กังวล
ไม่กังวลนะ
ไม่กังวลคือหนึ่งเราเป็นข้าราชการบำนาญ
อ๋อโอ้ยเขาทางการบำนาญด้วย
ครับเออเราเป็นข้าราชการบำนาญเราก็
อ๋อ
ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเนาะโอเค
อืมพอพอได้ข้อสรุปไฟแนนซ์เข้ามาคุยอะไรต่างๆได้ข้อสรุป
ก็เซ็นเลย
ก็โอเค
โอเค
โอเคก็เลยว่า สั่ง ตกลงเอาคันนี้เขาก็ส่งเข้าไป
ไฟแนนซ์เลย
เข้าไฟแนนซ์แล้วก็เขาก็ดำเนินการเก็บให้ทุกอย่าง
โอเคได้ครับผมวันนี้ยังไงก็ขอบคุณพี่อ้อมากนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ยินดีที่ได้น้องไปดูแลหนึ่งคันนะครับผม
ครับ ครับ ครับครับ
ยังไงใครสนใจนะครับสำหรับ CarX เรานะครับรับประกัน ห้า ปี ห้าหมื่น โลนะครับผมถ้าสนใจกดติดตามกดหัวใจได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ